เปิดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตือนกลียุค คนดังจะถูกกระชากหน้ากากอีก ชี้มกราคม หกแปด ระวังโรคระบาด ติดเชื้อง่าย แค่ไปทำผมทำเล็บ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งหมอดูชื่อดังที่ออกมาเผยคำทำนายแต่ละครั้ง เรียกกระแสฮือฮาทุกครั้ง สำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ที่ล่าสุดได้มีการมาออกรายการดังของมดดำกชาภา เตือนกลียุคไม่ใช่แค่ดารา ต่อไปวงการไหน คนดังจะถูกกระชากหน้ากากอีก พร้อมเตือนคนไทยระวังโรคระบาดเดือนมกราคม โดยหมอปลายเผยว่าเราเข้าสู่กลียุคยังพูดคำนี้อยู่ตั้งแต่ต้นปีแล้ว กลียุคคือคนที่พยายามทำดีแค่ไหน ถึงเวลาใกล้ยุคที่จะเกิดหนักๆแล้ว จะถูกกระชากหน้ากากออกมา โดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียง เดี๋ยวต่อไปจะไม่ใช่แค่ดาราแล้ว ต่อไปจะเป็นวงการนักการเมือง กระชากหน้ากากกันขึ้นมา ก็ล้างได้ไม่มาก แต่คนที่ทำอะไรเอาไว้จะค่อยๆถอนตัวออกมาเอง เริ่มรู้เกิดเหตุแบบนี้หรือเปล่า โยงเรื่องเก่า สองสาม ปีกลับมาอีก จิ๊กซอว์ตัวนี้หายไปเพราะเจอคนนี้ เทวดามีไปถึงด้วย แล้วถึงหลายองค์ด้วย ถึงเวลาก็จะเงียบๆกันไป หมอปลายยังตอบถึงสองเดือนสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงบ้าง ว่าเศรษฐกิจรากหญ้าไม่ดี ดีสำหรับคนที่ทำกับต่างชาติได้ปากท้องรากหญ้าไม่ดี ฉะนั้นห้ามเลือกงาน ทำทั้งหมด ส่วนภัยพิบัติสองเดือนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เบาแล้ว โรคระบาด กลางเดือนมกราคมไป ระวังพวก เอช ไอ วี หรืออะไรที่มาจากการมีเพศสัมพันธ์ทั้งหลาย ติดเชื้อง่ายๆ แค่ไปทำผม จะทานอะไรก็ระวัง ทำเล็บทำผมต้องสะอาด ถามถึงวงการละคร รายการที่เคยขายของได้ก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน จะฟื้นไหม หมอปลายกล่าวว่ากำลังซื้อไม่มีก็ฟื้นยาก ของที่ขายขาย ขายเหมือนกันหมด ก็ขายยาก วงการทีวีจะดีขึ้นกลางปีหน้า ต้นปีไม่ค่อยดี จะมาอยู่ในออนไลน์ทั้งหมด หากย้อนคำทำนายกลับไปเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหมอปลายได้เปิดดวงในครึ่งปีหลัง เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วม ยังมีอีกระลอก ระวังดินถล่ม ภาคใต้พายุเข้าอ่วมหนัก เมื่อถามว่าท่านยมพูดอะไรเกี่ยวกับน้ำบ้างไหม หมอปลายตอบว่าจริงๆท่านพูดไว้ว่ามีเรื่องกับน้ำไฟเป็นช่วงที่มังกรพลิกตัว พอมังกรพลิกตัวน้ำก็จะเปลี่ยนทิศ น้ำเชี่ยวด้วย ที่สำคัญคือเรื่องเกี่ยวกับดิน ดินถล่มที่มันจะเกิดตามกันมา ซึ่งดูแล้วคำว่าหนักที่สุดของปีนี้ ช่วงประมาณเดือนตุลาถึงพฤศจิกายน เมื่อถามว่ามันจะแผ่วไหม หมอปลายตอบ ช่วงประมาณปลายเดือนกันยายนจะเบาๆลงหน่อย เสร็จแล้วจะมีอีกระลอกหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะ เท่าที่ปลายเช็คดวงประเทศไทยจะโดนข้างบนก่อน แล้วข้างล่างถึงอีกรอบหนึ่ง ข้างล่างจะเป็นพายุเข้า น้ำท่วม น้ำขัง คล้ายๆน้องสึนามิ ไม่ได้มาจากทะเลแต่น้ำเอ่อขึ้นมาท่วม ปริมาณน้ำเยอะที่น่ากลัวมากๆเมื่อถามว่าหลังจากภาคเหนือใช่ไหม หมอปลายตอบใช่ค่ะ เมื่อถามว่ามีทางแก้ไหม หมอปลายตอบ ไหว้พญานาค มังกร ปีนี้คือต้องไหว้ท้าววิรูปักษ์เพื่อคลุมทั้งหมดเลย ท่านจะดูแลพญานาคทั้งตระกูล ฝั่งจีนก็จะเป็นมังกร จะสร้างรูปปั้นท่านอยู่หน้าประตูวัด ไม่เหมือนเมืองไทย แต่พอถึงเวลาท่านรวมกัน คือทั้งน้ำ ฝน ดิน ดังนั้นคือพญานาค มังกรทุกตระกูลที่เราต้องขอพร แล้วปีนี้เป็นปีมังกร ปีมะโรงด้วย ท่านมีอิทธิพลเหนือกว่าอะไรทั้งปวง ปีหน้าเป็นปีงูอีก สองปีนี้เป็นอะไรที่ติดต่อกันเกี่ยวกับงู หรือเกี่ยวกับของท่านทั้งหมด ถ้าไปไหว้สิ่งตรงกันข้าม อย่างพญาครุฑ มันจะต้องข้ามกันจะทะเลาะกัน ซึ่งจะเกี่ยวกับการเมือง เมื่อถามว่ายังมีภัยเรื่องอื่นที่เราต้องใส่ใจไหม หมอปลายตอบ มันจะมาพอๆกัน เรื่องของแผ่นดินไหว โซนพม่าเป็นหลัก จังหวัดไหนติดกับพม่าต้องระวังแล้ว เมื่อถามถึงโรคภัยไข้เจ็บจะมีมาอีกไหม หมอปลายตอบ น่าจะเป็นปีหน้ามากกว่าปีนี้ ปีนี้น่าจะเป็นช่วงปลายปีที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ อยากให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับเนื้อวัว หมู ไก่ ที่เราทานเป็นปกติ แล้วมันติดเชื้อ เราต้องหยุดทานสิ่งนั้น หรือต้องระวังเป็นพิเศษ กับอีกโรคที่มาแนวเดิม อย่างฝีดาษลิง แต่เป็นแนวของ เอช ไอ วี ค่อนข้างเยอะ เมื่อถามว่าเชื้อโรคติดกับเนื้อสัตว์ใช่หรือไม่ หมอปลายตอบ เห็นแดงเป็นแผ่น น่าจะเป็นสัตว์ปีกกับสัตว์ใหญ่ มาช่วงปลายปีค่ะ เมื่อถามว่าเรื่องการเมือง ท่านยมมีกระซิบไหม ว่าทางการเมืองจะมีการเอาคืนไหม หมอปลายตอบ มีค่ะ เมื่อถามว่าการเอาคืนครั้งนี้ถึงขนาดต้องออกนอกประเทศอีกไหม หมอปลายตอบ มีค่ะ แล้วมีเรื่องของการถูกจับเป็นเรื่องเป็นราว ต้องระวังอย่าให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาอีก มีโอกาสเกิด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เห็นค่ะ เมื่อถามว่าหากไปไปคนเดียวหรือไปหมดบ้าน หมอปลายตอบ ไปหมดบ้านค่ะ เมื่อถามว่าดวงวงการบันเทิงปลายปีนี้ หมอปลายตอบ เรื่องของซีรีส์จะมีพระเอกกับนางเอกโด่งดังมาก จะมีเรื่องหนึ่งที่ดังกระฉูดออกต่างประเทศ แต่ไม่ดังในเมืองไทย เกี่ยวกับผู้ชายสำอางกับผู้ชายสำอางจะดังมาก แล้วก็ผู้หญิงจะเริ่มไปถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์ดังๆระดับโลกเยอะ ผมสีทองคนหนึ่ง ผมดำคนหนึ่ง ผอมๆสูงๆ ตัวขาวจั๊วะ เมื่อถามว่าดาราที่จะเลิกกัน หมอปลายตอบ มีค่ะ คู่ใหญ่ อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วรักกันมานาน คนในวงการพอจะรู้บ้าง แต่ไม่คิดเขาจะประกาศ หรือเห็นชัดเจน ก็ตกใจเหมือนกัน และอีกเรื่องหนึ่งคือคนทะเลาะกัน เกี่ยวกับการทวงหนี้อีก ไม่ใช่กลุ่มเดิม กลุ่มใหม่ ผู้หญิงกับผู้หญิง เมื่อถามว่าวงการบันเทิงจะดีขึ้นไหม หมอปลายตอบ ลองเอาพวกละครไทยๆ วัฒนธรรมแบบไทย ไม่ต้องทำตามหนังฝรั่ง เอาแบบไทยๆ ใส่ชุดไทย ทำเป็นซีรีส์ส่งออกนอกจะดีกว่า การที่รอมาจ้างงาน กระจายออกไปจะดีที่สุด เพลงลูกทุ่ง ลิเก โนราจะดีขึ้น ลิเกหมอลำ ทำเงินมากค่ะ โดยหมอปลายพรายกระซิบ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ